ในตอนที่เราข้ามมายังฝั่งของเม็กซิโก เราจะได้พบกับชายที่มีชื่อว่าชาลส์คินเนีย บริเวณหน้าผาพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์ที่ดูคล้ายกับเครื่องร่อน เขาจะบอกกับเราว่าการบินกำลังเป็นที่นิยมในแถบตะวันตก และเขาจะเป็นคนแรกที่บินไปในดินแดนเหล่านี้ โดยเครื่องบินที่เขาสร้างมันขึ้นมานั่นเองแหละครับ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าสิ่งประดิษฐ์ของชาลส์ก็ยังต้องการวัตถุดิบอีกพอสมควร เพื่อที่จะทำให้มันขึ้นบินได้ เราจึงอาสาออกไปตามล่าวัตถุดิบต่างๆ อย่างยากลำบาก และเชื่อผมเถอะว่ามันยากลำบากจริงๆ ทันทีที่เรานำวัตถุดิบกลับมาให้ชาลส์เขาก็จะขอบคุณเราพร้อมกับตอบแทนด้วยเงินจำนวน 20 เหรียญ ที่สำคัญไปกว่านั้น เขาบอกกับเราว่าตอนนี้เขาไม่ใช่ชาวคินเนียอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นนกอินทรีที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้า ไอเฮียแม่งเบียวชิบหาย แต่ได้กูอย่ารอช้าครับ วินาทีแห่งประวัติศาสตร์อยู่ตรงหน้าเราแล้ว ผมไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะครับ มันคุ้มค่าจริงๆอ่ะอ้าว และแล้วอินทรีที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้า ก็จบลงด้วยการดิ่งพสุธาตกลงมาคอหักตาย